สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ แฟนๆช่องสวนไทรใหญ่นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังชมช่องสวนไทรใหญ่อยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ย่านของ โซนมะม่วงนะครับ อยู่ในโซนมะม่วงโซนโซนหนึ่งนะครับ ของสวนไทรใหญ่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะจะไม่ได้ มาพูดถึงเรื่องของการรีวิวผลไม้หรือต้นไม้ใดๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ ถือโอกาสนี้นะครับ วันที่หนึ่ง มกราคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ปีใหม่แล้ว วันแรกของการทำงานนะครับ แล้วก็เป็นวันแรกของการพักผ่อนนะครับ ของหลายๆท่าน ในปีใหม่นี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้ ช่วงเวลานี้นะครับ ในการที่จะกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอสวัสดีปีใหม่ไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ ทั้งที่เป็นแฟนๆของช่องสวนไทรใหญ่เองนะครับ แล้วก็ทั้งที่เป็นท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ถือโอกาส อาจจะเป็นคนคนหนึ่งนะครับ ที่อยากจะขอ แบ่งปันแชร์เรื่องราวต่างๆนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ให้กับทุกๆท่านได้ได้รับฟังนะครับ แล้วก็ คาดว่าหวังว่านะครับ หวังหวังใจว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ ท่านนะครับ ได้บ้างไม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ อยากจะขอแบ่งปันนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย หลายๆท่านก็เผชิญกับเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจนะครับ การทำมาหากินนะครับ การค้าขายต่างๆเนี่ย ในปีที่ผ่านมานะครับ เนี่ยก็เป็นปีที่แน่นอนทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ย เป็น ภัย ภัย ภัยร้ายนะครับ เป็นโรคร้ายที่มาทำให้ บ้านเมืองนะครับ แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ แต่ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่นะครับ อืม โรคนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับ ในฐานะของประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับ ที่จะ ช่วยให้ประเทศชาติของเราเนี่ยผ่านพ้นไปได้นะครับ ในฐานะคนที่เป็น ประชาชนประชากรหนึ่งหนึ่งคนนะครับ คนหนึ่งหนึ่งเนี่ย ก็อยากจะให้ ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วนะครับ ทำให้ไอตัวโรคโควิดเนี่ยครับ มันสามารถที่จะแพร่กระจายได้ เร็วๆมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็หลายๆจังหวัดนะครับ ทุกท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามาจากจังหวัดไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ สี่สิบ กว่าจังหวัดแล้วนะครับ ที่โควิดเนี่ยเขาเขาแพร่กระจายออกไปนะครับ แล้วก็ กำลังจะแพร่กระจายออกไปเรื่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ก็ ทางด้านของ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็กล่าวแล้วนะครับว่า ก็ให้ทำการ อย่ากาดตกนะครับ ก็อย่ากาดตกนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่อยากจะ ให้ทุกๆท่านเนี่ยดูแลตัวเองให้มากนะครับ แล้วก็การดูแลตัวเองของทุกๆท่านเนี่ยก็ช่วยให้การ แพร่กระจายของโรคโควิดเนี่ยมันมันน้อยลงนะครับมันต่ำลงได้นะครับจะทำให้ โดยรวมเนี่ยประเทศของเราก็จะ ปราศจากโควิดในไม่ช้านะครับโอเคแล้วเราก็จะมีเรื่องของวัคซีน นะครับวัคซีนก็กำลังกำลังจะเข้ามาอยู่นะครับก็อยากจะให้เข้ามาเร็วกว่านี้ นะครับประเทศเรานะครับจะได้ออกไปท่องเที่ยวกันนะครับออกไป ใช้ชีวิตอย่างที่เราเคยเป็นกันนะครับ เราไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าพ่อแม่เราที่อายุมากแล้วหรือว่าลูกหลานเราจะติดโควิดหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะให้ปีนี้นะครับ ปีโค นะครับปีโคปีวัวทองเนี่ยครับ ผมขออนุญาตนะครับเป็นคนคนหนึ่งที่จะอยากจะมาขออวยพรครับอวยพรอวยชัยให้กับ ทุกๆท่านนะครับกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ขอให้ เป็น วัวทองครับเป็นวัวทองที่ขนเอา โชคดีโชคลาภนะครับ ทรัพย์สินต่างๆนะครับรายได้นะครับกำไรผลตอบแทนที่ดีนะครับเงินเดือนที่สูงขึ้นโบนัสที่มากขึ้นนะครับการเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การทำงานที่ทุกๆท่านได้ ใฝ่ฝันเอาไว้นะครับคาดหวังเอาไว้วางแผนเอาไว้นะครับ แล้วก็สำหรับปีนี้เนี่ยใครที่วางแผนจะทำอะไรไว้นะครับก็ อยากจะให้ ลงมือทำนะครับโอเคคำอวยพรเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ อย่าลืมครับลงมือทำในสิ่งที่ ท่าน คาดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านไปสู่ ผลสำเร็จนะครับ ผลสำเร็จเราตั้งไว้เนี่ยเราตั้งไว้นะครับแล้วก็การกระทำเราลงมือทำไปเลยนะครับวันนี้เป็นวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับแล้วก็ อยากให้ ความสำเร็จที่คาดหวังไว้นะครับ ไปสู่จุดที่ สมจริงเป็นจริงนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตอวยพรให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บใดๆนะครับขอให้ ลูกหลานนะครับรัก ลูกหลานห่วงใยนะครับขอให้ลูกหลานเนี่ยมาห้อมล้อมนะครับแล้วก็ เป็นครอบครัวที่มีความสุขนะครับ สำหรับปีใหม่นี้ก็หลายๆท่านกลับไปที่ บ้านเกิดนะครับเพื่อเยี่ยมผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะครับญาติสนิทมิตรสหายนะครับขอให้เป็นวันที่ มีความสุขขอให้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับแล้วก็ ถัดจากช่วงวันหยุดยาวแล้วเนี่ยก็ขอให้กลับมาทำงานและอย่างมีความสุขแล้วก็ชาร์จแบตมาเต็มนะครับ แล้วก็ ไปทำงานในสิ่งที่คุณรักนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับ โอเคก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับคุ้มครองทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ให้มีโชคดีโชคลาภ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ผมขออนุญาต แชร์คลิปนะครับแล้วก็ออกมาอวยพรนะครับให้ทุกๆคน ประสบแต่ความโชคดีครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ จากช่องสวนไทรใหญ่นะครับโอเคขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีครับ